มาแล้วจ้ารัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้นุ้ก @มิสเตอร์บอลหวยน้องอัฑฒ์เอดาวเหนือของแท้สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาอยู่กับแอดมินในวันอังคารที่12กันยายนเนาะจ้าก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้าครับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเจ้นุ้กเนาะจ้ะต่อด้วยมิสเตอร์บอลหวยน้องอัฑฒ์ซึ่งก็เป็นลูกชายของคุณไก่เจ้าพายุนั่นเองเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของเอดาวเหนือของแท้จ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเอดาวเหนือของแท้กันก่อนเลยรัฐบาลไทย16กันยายนชุด3ตัวบนเนาะจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก5ชุด3ตัวเด่นเน้นให้ก็คือ852แล้วก็52 2ตัวบนเนาะจ้ะต่อด้วยชุดรอง452 652 51แล้วก็50ตัวเด่น852แล้วก็52นับน้องเด้อตัวสีแดงเมืองเกิงเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก7เด้อจ้ะชุด2ตัวที่ให้ก็คือ07 37ตัวเน้นให้ก็คือ27 72เด้อพี่น้องเด้อเน้นบน852 52 2ตัวล่างเน้นให้27 72เด้อพี่น้องบนเด่น5ล่างเด่น7เด้อจ้ะแคปไปเบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะเอดาวเหนือของแท้มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของน้องอัฑฒ์เนาะจ้ะซึ่งก็เป็นลูกชายของคุณไก่เจ้าพายุนั่นเองเนาะจ้ะซึ่งแอดมินก็เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะแนวทางของน้องอัฑฒ์เนาะจ้ะซึ่งคุณไก่เจ้าพายุเพิ่นก็เอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทย16กันยายน2565ตัวเลขที่เพิ่นให้ก็คือ416 14และ16เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว416 14และ16เด้อจ้ะแนวทางของน้องอัฑฒ์เนาะจ้ะซึ่งก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณไก่เจ้าพายุกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดมินก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะรัฐบาลงวดประจำวันที่16กันยายนซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก7กับหลัก1วิ่งล่างหลัก4เด้อพี่น้องเด้อชุด3โตที่ให้ก็คือ714ต่อด้วยชุด2โต85 75 74 14 64 84 16 และ 18 3 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 714 2 ตัวเน้น 74 14 แล้วก็ 16ด้วยพี่น้องเด้อแนวทางของคุณไก่เจ้าพายุเนาะจ้ะหูที่นั่นสอนสีแค่ไปเบิงจุดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิงต่อกันที่แนวทางของ S Mr. Bond เนาะจ้ะรัฐบาลไทย 16 กันยายน ซึ่งชุด 3 ตัวงวดนี้ที่เพิ่นให้ก็คือ 426 526 626 436 536 636ต่อด้วยแนวทางชุด 2 ตัวบนล่าง 52 53 16 26 36 17 27 และ 37ด้วยพี่น้องเด้อชุด 2 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 2662 3663ด้วยพี่น้องเด้อแนวทาง S Mr. Bond แคปไปเบิงจุดไว้เบิงกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อกันในอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางของเจ้าแม่คนดังของเฮาอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือเจนุกนั่นเองเนาะจ้ะเจนุกบารมีมหาเฮงนะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยรัฐบาลไทยชุดเต็มมาให้แล้วเนาะจ้ะงวดประจำวันที่ 16 กันยายนชุด 2 ตัวที่ให้ก็คือ 62 64 63 72 73 82ต่อด้วย 3 ตัวเม็ดเดียวเพิ่นเน้นให้ 382นะพี่น้องเด้อ62 64 63 72 73 และ 82 3 ตัวเม็ดเดียว 382 แนวทางของเจนุกเด้อจ้า แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นแนวทางของเอดาวเหนือ แนวทางของคุณไก่เจาะพายุเนาะจ้าหรือว่าแนวทางของหวยน้องอัฑฒ์ต่อโดยแนวทางของ S Mr. Bond ก็ทุกแนวทางเป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ้าก็แคปไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไปเป็นเทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า